เซรั่มจากน้ำซาวข้าว ซันริช ปลูกผม บำรุงหนังศีรษะจรดปลายผม โดยไม่ต้องล้างออก เห็นผลภายใน 3-4 สัปดาห์
อันนี้ขโมย สองคน มาขโมยงัดตู้บริจาค ที่วัดหนองใหญ่ โยม เห็นหน้าดูช่วยๆกันบอกตำรวจให้จับด้วย แล้วก็เตือนวัดต่างๆ ให้ระวังบุคคลอันตรายสองคนนี้ ยังเป็นเด็กวัยรุ่นอยู่
มีบาทมี เงินมันมีไม่กี่ตังค์เอาพระ ท่านฉัน เดิน ตัดกุญแจแล้วนี่
ตัดเลยเหรอครับ
กุญแจ
ถึง ตาไปแจ้งความไว้ยัง
เราไปเจอ ไอ้คนขโมยอ่ะ พอดีพระเขาไปธุระเจอมันที่ทางรถไฟโทรไปบอกตำรวจ ตำรวจบอกให้จับไปส่งมันว่ะแม่
อือหือให้พระจับไปส่ง
ถ้าไปจับเดี๋ยวมันแทงไปหาคดีกัน
ใช่ครับ
เราไม่ใช่เจ้าหน้าที่
ถึงวันนี้คนร้ายมารอบนี้มากี่คนครับ
มัน เปิดกล้องแล้วมัน บอกไอ้ชี้มันนี่ ชี้ก็ถ่ายรูปไว้มี
ตังอยู่ไม่ให้ดูให้นักข่าวดู
วัดมา
แล้วมันก็ไปที่ โน่นไปขโมยไอ้ของในตู้เย็นน่ะกินของกินน่ะเราไม่ว่าแล้วจะกินเราก็ไม่หวง
คนร้ายมากี่คนครับ
สองคน
สองคน
เดี๋ยวดูมันมีรูปอยู่ เด็กรุ่นๆ อยู่ห้องคอมอ่ะ แชร์มีคนแชร์เยอะเลย กุญแจดองไปไหน
ไม่รู้ว่ามันงัดไปหมด
เอาไม่ทันเนี่ยพอดีพระ
ใช่
อ๋อพระเห็นพอดี
นี่องค์ผมเนี่ยหลวงพี่เห็น
อ๋อหลวงพี่เห็นพอดี
พี่ก็เลยส่องไฟเข้าไปแล้วก็บอกถามว่าเฮ้ยทำไมนะก็เลย
อืม
วิ่งหนีกระเจิงเลยเอาไปทั้งหมด
มากี่คนครับหลวงพี่คนร้าย
สองคนวัยรุ่น
สองคน
ตอนที่ลักเข้าเขาเข้ามาเนี่ยครับลักษณะการก่อเหตุของเขาทำยังไงครับ
แล้ว
เขาก็เดินเลาะทั่วหมดเลยเดินตรงไหนมีที่ว่ามีเงินเขาก็พยายามรื้อตู้ดูว่าตู้ไหนมันงัดได้เขาก็
ครับ
เจ้าทุกตู้แหละเขาไปตรงสะเดาะเคราะห์ไปหาค้อนหาวิธีการงัดของเขา แต่เขามาน่าจะเป็นมือเปล่านะหนู
อืม
มาเอาค้อนที่นี่นะค้อนของพระ
เห็นว่ามาไหว้พระเจ้าแม่ก่อนเหรอครับ
ออกมา
เขายกมือไหว้แล้วเขาก่อนนี้เขาจะทำเหมือนเขากลัวบาปกลัวกรรมกันเลยแต่เขาว่า
เขายกมือ
ยกมือไหว้
กุญแจโยน
ไหว้แล้วก็จับกุญแจไงก็จับกุญแจอ้าว
อืม
กุญแจตู้
มันล็อกกุญแจอยู่
แล้วก็ขโมยของกินไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ของกินในตู้เย็น
ตาดีมาก
อืม
มันมีแอปเปิลกับเอ็มร้อยเขาก็เอาไปกินรองเท้าเอาไปด้วยรองเท้า
อืม อืม
ของพี่วางไว้ตรงนี้รองเท้าแตะ
สายตายังเห็นดีไหม
แล้วกุญแจอีกพวง
โอ้
กุญแจรั้วที่ว่าสะเดาะเคราะห์เขาเอาไปด้วย
ใส่แว่น
ถ้าไม่ใส่เห็นไหมครับ
แล้วโจรมาบ่อยไหมครับลักษณะแบบนี้
เอ๊ะ ใจ แว่นกันแดด
นานๆทีจะมา
อ๋อ
แต่เนี่ยวัยรุ่นยังวัยรุ่นอยู่เลย
อ๋อยังไม่รุ่นอยู่
ประมาณ15 อยู่ 17 ประมาณ
ตาผมนี่ อ๋อยกมือไหว้ก่อนด้วยใช่ไหมครับ ไม่ใช่คนบ้าคน
คนดีเนี่ยเด็ก หาเงินใช้อย่างน้อง จะได้รู้บ้างว่า ไอ้เงินทอง
เมียว่าไง ตาไม่ค่อยดี
นี่แว่นกองแสงไงเวลา
ใช่มันวิ่งไล่มันมามันออกวิ่งออกไปทางนี้
พวกนี้ไม่กลัวอยู่แล้ว
กระโดดกำแพงกัน